ไอ้น้อง
ครับ
มีปุ๋ยขายไหมเนี่ย
มี เอาแบบดีหรือแบบทั่วไป
เอาแบบดีมาเลย
ดีเฉยๆ หรือดีมาก
แบบดีมากอะ
แบบเม็ด หรือแบบน้ำ
ขอแบบเม็ด
รอแป๊บ
เออ
หมด
เอ้า แล้วมันเหลือแบบไหนบ้าง
แบบเม็ด หมดทุกแบบ
โอ้ย แล้วจะถามทำไมเยอะแยะ มันเสียเวลา
มีแบบน้ำเอาไหม
เออ เอาแบบน้ำอะ
เอาแบบธาตุเยอะหรือธาตุทั่วไป
ขอแบบธาตุเยอะๆอะ ที่มันธาตุเยอะที่สุดในร้านเนี่ย
รอแป๊บ
อะไรอะ
ก็ปุ๋ยน้ำที่ธาตุเยอะสุดในร้านไง อ้าว งง งง
ทางนี้
งง งง ก็ปุ๋ยน้ำแพนต้าโกรตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ มีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ที่ช่วยการเจริญเติบโตของพืช เร่งราก เร่งใย โตไว คอนเฟิร์ม
งั้นเอามาขวดหนึ่ง งั้นเอามาสองขวด
โอ้ย
เออ เอามาลังหนึ่งเลย
มันต้องแบบนี้
เดี๋ยว ขายของหน่อย ปุ๋ยน้ำแพนต้าโกรตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด มีครบทุกสารอาหารที่พืชต้องการ ลดต้นทุน เพิ่มกำไร ผลผลิตล้นไร่ กำไรล้นมือ สนใจหาซื้อได้แล้วตามร้านเกษตรใกล้บ้านท่าน หรือโทร 043-306-484 Line @บัณฑิตเวิลด์